เราเขียนจดหมายไว้ก่อน นะครับจดหมายผมอ่านให้ฟังครับ เราบอกว่าการมีชีวิตรอดอยู่ตามลำพัง เป็นเรื่องเจ็บปวดอย่างยิ่ง ท่ามกลางชีวิตนักเรียนสองร้อยคนยังไม่ทราบชะตากรรม นักเรียนสองร้อยคนที่ไปกับเรานี่ที่เหือลมติดอยู่ในเหือนี่ ยังบ่ทราบชะตากรรม ผมจึงขอรับผิดชอบอย่างที่สุดเราบอก ผมจึงขอรับผิดชอบอย่างที่สุด ผมเป็นผู้ผลักดัน ให้มีการจัดการท่องเที่ยวของโรงเรียน เราบอกว่าผมเป็นผู้ผลักดันให้มีการจัดการท่องเที่ยวของโรงเรียน เราบอกว่าให้เผาร่างของผม เราว่าให้เผาร่างของเรานี่ ให้เผาร่างของผมและโปรยเถ้า ลงในทะเล บริเวณที่เรือเฟอร์รี่จม พี่น้องครับนี่คือจดหมายลาตายครับ ให้เผาร่างของผม และโปรยเถ้าลงในทะเล บริเวณที่เรือเฟอร์รี่จม บางที ผมจะได้เป็นครูของนักเรียนที่สูญหายไปในโลกหน้า นี่คือจดหมายลาตายพี่น้องครับอ่านแล้วขนคิงลุก หลังจากนั้น นี่บาทนี้นะครับเขาบรรยายว่าหลังจากนั้นรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยม ดันวอนนะครับถูกพบเป็นศพแขวนคออยู่บนต้นไม้บนเกาะจินโดซึ่งใช้เป็นที่พักฟื้นของผู้ประสบภัย นี่คือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบของรองผู้อำนวยการพี่น้องครับ เราคือเห็นนักเรียนของเราสิ่งสองร้อยคนที่ไปนั่นน่ะตาย เราว่าเราบ่สามารถที่เป็นมีชีวิตได้ เราว่า เราขอตายและให้เอาล่างเอาโตเราในเผาเผาแล้วเรียบร้อยเอาขี้เถ้านะครับบ้านเฮาอื่นมาไปลอยอังคาร ไปลอยอังคารบริเวณที่เรือเฟอร์รี่จม มองลูกศิษย์เราอยู่โดยระหวังว่าจะได้ไปเป็นครูของนักเรียนเหล่านี้ในชาติหน้า เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นอกจากนั้น รัฐบาล เกาหลี เขากำลังหารือกันว่าสิแสดงความรับผิดชอบโดยการยกคณะลาออกรัฐบาลทั้งชุดเลยครับ บ่เกี่ยวกันยังรัฐบาลจักเม็ดเลยครับเขากำลังคิดว่าเขาควรสิแสดงความรับผิดชอบโดยการลาออก โอ้ยอีนั่งดอกงิ้วเอ้ยมึงไปเบิ่งเขาแน่ มึงไปเบิ่งเขาแน่ ชีวิตชาวนาชาวนาก็มีค่า ตายไปแล้วสิบหกศพแล้ว แสดงความรับผิดชอบผูกข้อตายเป็นศพที่สิบเจ็ดซะ อีนางดอกงิ้วเอ้ย ถ้าไม่ลาออกก็แสดงความรับผิดชอบเหมือนรองผู้อำนวยการคนนี้ซะ นี่แหละพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ถ้าว่าสั้นเฮาบ่ได้มาอยู่ดนจนกระทั่งห้าเดือนหกเดือนหรอกพี่น้อง บ่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ถึงอย่างใดก็สร้างพี่น้องครับ ผมมั่นใจว่าพวกหมู่เฮาชนะแน่นอน ชนะแบบชนิดที่ว่ายิ่งลักษณ์ไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนพี่น้องครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ นี่คือสิ่งซึ่งผม เอาเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟัง มืออื่น อย่าลืมเด้อมืออื่น เฮาสิได้ไปการบินไทยได้ เห็นแต่เขาว่าเอิ่นว่านางฟ้านางฟ้านางฟ้า คือแอร์โฮสเตสนะครับ สิใส่ชุดเขาบอกว่าจะแต่งชุดมาเลยมืออื่นก็สิแต่งชุดแบบการไฟฟ้าเลย มาล่อต้อนรับพี่น้องมวลมหาประชาชนจากสวนลุม ไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปบอ เอาถ้าไปขอเสียงนกหวีดแน่ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ พี่น้องอยู่จังหวัดใกล้เคียง กับฝ้าวมาด้วยครับไปน้ำกันมืออื่นผมเชื่อว่ามืออื่นนี่เสียเป็นมือซึ่ง ประวัติศาสตร์ เจ้าหน้าที่การบินไทยจะลงมาต้อนรับไม่สนใจว่าจะถูกสอบทางวินัยหรือไม่ นะครับ บอกพี่น้องการบินไทยเลยว่าท่านบ่ต้องย่านหรอกครับ ท่านชนะเมื่อไหร่ไล่หัวมันออกให้หมดทั้งผอ.ทั้งบอร์ดการบินไทยไล่แม่มันออกให้เบิดหลดครับสวัสดีครับพี่น้องครับ